เขาให้ดอกคนเฮือนไก่นั่น
อืม
คะแนนโตนมาเลยเฮ็ดหานเฮ็ดหยังบ่หนึ่งเขาหนึ่งน้ำให้มันสะอาดสะอ้างแล้วบ่ดังพื้นดังไผก็เบิ่งสีดน้ำสีดในอยู่ในชุมชน
มีแต่คนใจดีซั่น
เออ
ไปสาดใส่เฮือนเขาหันกับมันบ่แน่ไว้ได้ว่าเขาด่าหรือเขาให้นะครับ มันอยู่ในหลักฐานได้ไหมบ่เนาะ
แม่น
อืมกินบักขนมขนมคือโตผู้บ่มักกวาดมักอนามัยอะนะหำ
วันไปวันนี้
อืม
หมู่แกงแรงง่ายยัดหมู่มาเบิ่งหมู่ก็เยืองคิงและหมู่ก็ปะน้ำเฮาเนาะ
แม่น
ต้องได้ล้างได้พัดแล้วเอ้ยสอนบาดาลแล้วนี่แหละแนวนี่แหละเพื่อให้เพิ่นนี่ได้ยินนำนี่แหละ
วันอังคาร
อืม
เฮ็ดได้นอนเลย
ดูกะ
แนวคูณนั่น
นอนเลยติ
ฮักหน่อไม้หัวนางกินแล้วเนาะมาต้มกินแล้ว
ว้า มาหานี่คันว่าบ่เฮ็ดนำแม่งกันนะหาเงินมานี่บักอันนี้มันรวยเลย อ่าแล้วเลี้ยงกันอยู่นั่นก็หอยจนมาทางไข่มดแดงนะมื้อนี้ไผสิเอามีแต่เขานี่เอา
หาหาเงินความดูเนาะ
ดอกกระจอกดอกกระเจียวนะมื้อนี้
ความความเรื่องลูกนี่ดุบ่ผู้ใหญ่
มีคนเขาว่าเทื่อให้มาไปเอาอันดอกกระเจียว
หมอนี่บ่
แม่
นะ
ว่า
ไปหาไปหาหน่อไม้มาแกล้งก่อนว่าอะไรกัน
มาดูนี่จะบ่ได้อยู่ได้เช้าแล้วหากินเลย
เอ่อ
ได้หยังก็ขายนำมาแหล้ว
เอาเด้อ FC สิไปหาหน่อไม้มาแกล้งก่อน
อืม
ซื้อส่งซื้อเชื้อมาแล้วมันก็ดี
นี่นี่
แนวอยากได้
ไปหาหน่อไม้มาแกง
โอ้
พอได้นุ่งเกิบถือมาแหล้ว
อืม
หากิน
แต่มีเงินน่ะบ่อยู่ถุงเนาะ
อื
ซื้อเนาะ
มบ่อยู่ก็บ่อยู่วังอีนี่มาแล้วตะกี้ก็มันก็เลี้ยงกับน้องพุ่น
โอ
นี่
อื้
ต้องให้
ม
ในเฮือนมันหั่น
เมื่อวานนะนะเขาซื้อนะเขาพอแล้วในเมื่อ
เลี้ยงน้องเลี้ยง
ตะกี้ก็เลี้ยงน้อง
วาน
นงมาแล้วมันก็ดี
เลี้ยงน้องเลี้ยงหยังอยู่เนาะ
อ่ะ
ขนมแน่นะบ่แม่นยาได้
อ่านเมื่ออยู่แล้วแหละซะ นะ
จังว่าคอยเว้าได้เมื่ออยู่เมื่อให้มาอยู่เฮือนน้องบ่ให้ซับอยู่ในหันนั้นหลายคน เขานั่นยันมันอยากกินแรงง่าย
อืม
มันบ่ถูกบ่ท่านยันหะยันดากันน่ะน
ต้องมากินน้ำพลอยหรอก
โอ
ะ
้
เออไปอยู่บนเฮือนน้องหัน มันจังใครแน่
ลูกชายเทวดาเลยนี่ขนมลูกชายเทวดาเลยนี่
ป้อนนะแม่สาเจ้าก็ป้อนเอาแน่
ก่อนแล้วนี้แต่ว่าหักผัว
เอ้า
โอ้ยอมกินจับเอาเลย อายกล้อง
ไอ้เทิด
แทนแกจะป้อนโลด
เอออยากป้อนนะฮะ
อ่า
ไอ้เทิดแล้วบัดคักแหงเหยเนาะ
อืม
ต้องสู้แล้วไอ้เทิดเลย
คักนี่ร้านไผ่เลยเนาะ
เพื่อความอยู่นำกัน
อ่าเพื่อได้ความได้อยู่น้ำกันสู้
เฮ็ดคือผู้ใหญ่บอกนี่แหละ
มันทางที่ดีแล้วนี่เนาะ
ทางที่ดีที่สุดเด้อนี่คำที่มาอยู่เถียงผู้ใหญ่สมมุติว่าเป็นหยังมาบัด
เฮานี่ ร้านมาอยู่ในนี่ก็บ่แม่นดอกว่าสิย่าน
อุกอ่างได้เหล่าเนาะ
ลูกอ่างแล้วโยเรามาเลี้ยงงัวจะบ่ได้ขึ้นเทียจักเทื่อแล้วว่ามาอยู่ห่มไม้
ร้านหลักกินอันนั้นอันนี้ฮะเอ้ย ได้นั่นบ่เฮาย่าน ย่านบ่จบบ่งามย่านมันของตาบ่เห็นนะบักลอย
เจ้าของเถียงเจ้าของนาดิ
บ้านเมืองบ่โตเขาเว้าว่าเฮานี่
คักดีเนาะ
ยืดเลยเนาะ
อุ้มบ่โตมาอยู่นี้บ่เว้าเดี๋ยวนี้มันมันเป็นมาเขาเว้าได้ เป็นคือบักอยู่เทียงผากหวยนี่ปานนั่น
อืม
บักสะบานน้องพื้อเพิ่นมาผูกน้องพื้อน้องพังเพิ่นมาผูกใส่บอนเนื้อที่อันน่ะน้องพุง
โอ้
เทียงเขาเลยเทียงบักใหญ่พูนเสมือนบ่ละเทียงกันน่ะเอ้ยอ้ายไว้น้องห้อยมาเฮ็ดจนตักตาย
อืม
ไปเข้าอนาประกันภัยสหพันธ์ธนาคารสหพันธ์เมืองนี่แหละจนบ่ได้เอาเงินและทำลายตัวเอง
โอ
เขาบ่ให้ได้
้ คำทำให้ตัวเองบ่ได้เนาะ
บ่ได้แหละ
อืมอืม
ทำลายตัวเองก็บ่ให้เงินได้พวก
ม
น้ำไม้ปูปูก้อยนี่มาไปเอากิน
อ่าแล้วคนไม่ปูแล้วบัด
ปู่บอกแล้วว่าอย่าเอาคออยู่หุ่นดอก
อืม
คอไม่บงใหญ่นะ
อ๋อ
มันยังหน่อยเนาะก็บ่ทันใหญ่ปะ
ใหญ่เติบแน่แล้วเนาะกินก็
หลายคนผู้รักเอา
ย้อนก็ได้อยู่ดอกเรื่องที่เขาบ่อยู่ก็มีดอกพอเอาก็บอกว่าแต่เขาหลายคนเอาอยู่ทำไมนางห่าง
พอยอมได้ก็ยอมไปติ
เออเบิ่งขอจะได้สีดูๆก็น้ำเถื่อบัดเขาตอกมันเขาบ่พอบัดมาตัดเอาไม้เขาปลูกมันไข่แน่
แม่นแม่นเอ้ยเนาะ
เราอยากได้โทรศัพท์เดี๋ยวนี้ปูเอ้ยขอนำแหละ
ยังได้ก็สว่างทราบก่อนหาเงินหาคำได้ก็สุเพิ่นหาบ่ทันก็เจ้าก็ซื้อเอาเองแน่คะแนนอดซื้อยาบ้ายาบ้าแล้วคาบละสี่ห้าสิบคาบละแสน
ซื้อเองก็ได้อย่ามาผันเนาะ
อันกินนั่นบ่แม่นว่าสิยันตู้ยันพี่ลืนบอกสู้จะหายก็หายให้สู้มีหัวใจแน่กูเว้านั่น
อืม
ให้ได้อยู่ได้กินคือบ้านคือเมืองหมู่อยู่บ้านอยู่เมืองสู้มานอนในเถียงหน้าห้างอันนี้กูผู้อยู่ในนี่อยากนั่งเผาหัวเขาจนฆ่าสู้ สู้ก็คือเทนใจกูนั่นแหละอันนี้ก็อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวกูได้อันนี้บ้านนี้กูว่าอีกปกป้องสู้ให้สู้มานอนพูนอยู่บ้านพูนอยู่ในนี่คนแขกไกลไปไกลมาเรื่องเถื่อบักเทิดมันก็ไปยังคบยังเขียดหรือไปเวียกมันก็ยากผมนอนหน้าผู้เดียวนอนพลักนี่บ้านบ้าน
จะชื่อว่าจะว่าเจ้า จะเจ้ามาเลยเจ้าอย่าไปขึ้นไปโยมในนี้นะมันนอนก็ได้นี่ จะชื่อว่าจะว่านาน
ไปว่าเจ้าของเถียงเกรงใจเองเนาะนี่เนาะ
เออก็ว่าให้มันถือมือนำกันนี่แล้วพอได้มวนน้ำมาแล้วเฮ้ยก็ให้เขาอยู่นั่นแล้วก็ว่าไปนำแน่มือนี่สะอาดแห้งแล้วนี่ซ้ำนี่สะอาดแล้วธรรมดา
อืม
บ่
ตะกี้ตะกี้นักกว่านี้บ่
โอ้ยเม่งอันนั้นก็กลางเสื้อแน่ผ้าห่มผ้าห้องมาพลายแน่แน่
หนึ่งมาสมมุติว่าปูมาเลี้ยงงัวเราอยากขึ้นมานอนแต่บ่มีฮอดบ่อนสินอน
เออ บ่ได้นอนแหล้วบ่นอนหรอได้
อาชนอยู่ตามห่มไม้ของผู้เจ้าของที่
ของปล่อยให้เขาแหละนะก็วาง
เออ
นอนพังปลาบ่อน
นอนฟังบาบ่อนติ
บ่คอบ่ลายไปได้ลงเลย
อืม
ตัวใหญ่ๆลงแน่เลย
อืมบ่ได้เฮ็ดต้อนใช่บ่
เห็ดแหล้ว
หาบ่ถึกเนาะมันบืนเนาะปะคอ
ยัง ยังสนิทแหล้วเดือนเก่า ค่อยๆพู้นแหล้ว
ไปเดือนย่างหนึ่งนะ
มันลง
จักสิช่วยจังใดเนาะพี่น้องเฮาก็ได้อันช่วยให้สองผัวเมียนี่ได้อยู่นํกันแบบ
ช่วยบ่ทันได้ได้เพราะว่าเรายังบ่
มีความสุขหั้นนะ
หมอหนึ่งหมอแกงตัวมีหยังแหน่
อยากสูบยาเนาะ
แม่
กูถามบาดนี้ ในเฮือนหลังนั่นบ่จะให้มึงประวนแม่มึงหลังเสือปัดหมอหนึ่งหน่วยเดียวแน่มึงปัดอามาพี่แน่เมื่อผุนปัดจะไปหันแน่
บางหันคือว่า
หนึ่งอยู่
อ่าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำคือว่าข้าวสอกข้าวสารก็มีบ่ไอ้เถอะ
นักเลยบ่บัดนี้บ่ได้เฮ็ดเลยบ่
มันอยากเว่าเทิงบ้านนาเทิงมันไปเอาเรื่องบ้านนาเทิงตายหมดเลย
เขาเอาเมื่อนาเทิงเบิดนายยังก็บ่ยังในนั้นเต็มสกะแลบว่าซั่นเมื่อพุ่นน่ะเครื่องใส่เครื่องยังเขากินเขาอยู่แม่นรีบ่เถิด
อืม ใบสำรองที่คอยเอา
ฮะ
เนี่ย
โทรศัพท์เข้าไปเบิ่งคลิปมื้อนั้น
เครื่องกินเครื่องใส่นั่นหม้อหนึ่งหม้อแกงเอาเมื่อนาเทิงของลูกมันมาเอาเด้มันมันอาละวาดเลย
อ๋อเครื่องตอนนั้นบ่
เออ
คนเมื่อพุ่นเบิด
เอ
ไปใช้ไปใช้เดี๋ยวนี้
อ
ไปทางไหนบัดนี้
เอาไปหางทำไม
เอายางรัดมันนี่ก็บ่มีหยังที่มันถือบ่ได้
มาต้ม
แล้วบัด
ไปแล้วไปแล้วอยากไปแล้วบัน
แล้วดิโตนเทียงนะฮะ
บ่บ่ต้น
ขี่แล้ว
โอ้ยันวะ
คอยก็ต้นคือกัน ไม่ก็จะเป็นบาต้นมันก็เจ็บแล้วเนาะ
สิไปหักหน่อไม้สุดแบบนี้ว่าสิไปหาหน่อไม้นะ
หากคอยบินยังว่ากินน้ำมันบินก็บินยังว่ากินน้ำมันรถมันก็ไปที่รถ
อืม
อย่างนี้
เออ ตอนนั้นปู่มาเอาตอนนั้นแหละอันประตูมาเอาญาติทั้งพ่อเพิ่นทั้งแม่เพิ่นมาเอาแล้ว
นางแพ้คอยเด้อ
เออลุงเพิ่น
ลุงเพิ่นมาเอาแล้วเอามือเลย
เอาปู เอาสิมาอันเขาเบื่อเอาสิแกงทำไม
น่าจะเป็นนั่นแหละจังว่าเขาบ่บ่มีหยังบ่หรือว่าเอาบ่เอาเขาก็บ่ห่วงแต่ว่าพออมพร้อมก็สิเอาเมื่อแล้วของลานเราเมื่อ
เอาเด้อหัวหางเด้อปู
เนาะ
บ่เมื่อเขาสิทุ่มได้ไส
ปากกระแยงมีอยู่ใต้เดิน
เอาเมื่อเบิดแล้วมันสิไปเอาเขาจูดที่เบิดแล้ว
เสียดหยังเดียวนี่ฮัน
เอาสิแกงทำไม
ฮะ
เอาสิไปเอาเขาไปจูดที่เบิดแล้ว
ในใช้หน่อไม้นั่น
เอาสิไปหา
อ๋อ เจ้าอาจจะไปเอาคืนนะเขาไปจูดทิมมาเลย
หญ้าได้จูดเลย
นั่นท่านกระจูดคือกันบ่น่ะ บริษัทบ่โตนี่บริษัทไฟใหม่บ่ได้มาอยู่ในห้องก็ใหม่
เอาไอ้
เออ
อยู่อยู่กันยานะเขาแล้วก็จูดทิมได้
เออ
เครื่องเสื้อผ้าหน้าแพร่ของเพิ่น
บริษัทไฟไหม้
เออหน้าเทิงอีกก็ไฟใหม่อีก
ใหม่ให้เบิดเลยเนาะ
เอาไม้ได้ส่งแล้วนี่มันมันมันก็แก้ทีมแล้วแหละนี่เขาก็เผาแล้วว่าสิไปอะไร
แม่นอยู่
เสื้อผ้าหน้าแพร่เขาอยากติดเชื้อโรค
เบิ้งขมัดไว้นี่เห็นบอกขมัดติดไว้นี่
เออดีแล้วดีแล้วมัดมัดมัดโลด
นี่เคยก็ไปให้กุกเสาอันนี้มันไปนี่ก็ไปให้ทอนออกกุกเสาอันนี้เด็ดขาด
สืบสวนก็เทือนก็สืบสวนได้กันก็ดีเถอะทำบักโตยว่าบ่ได้เหตุทำอีใบก็บ่ได้เหตุมันให้บ่ได้เห็นแล้วมันมันบ่เห็นงัวนั้นคอยผูกสลักไก่อันนั้นแหละมัน
ปู
เขาถามก็บ่จัก
ปู
ฮะ
เป็นหยัง
เนี่ย
เป็นหยังพันหยัง
ตัดเชือกงูมันเอาผูกใส่นี้ช้นมันเห็นผูกอยู่เช้านี้
โอ
เอ้ยเอ้ยอย่าพาแปะโป๊กพอนักแพทย์
มันแล้วมันเอาน้ำปู มันเอาน้ำปูเนี่ยนี้
เป็นยัง
ไอ้นี่นั่นบอกว่าเอาโรเดอร์งัวนั่น
โอ้
บอกนี่ขี่รถเพื่อนนั่นนะ
นี่ ของเฮา
ก็เห็นมันแล้วบอกว่าเอาโรเดอร์งัวนะ
โอ
อืม
้
มันรอน่านง่ายมันเลยว่ามันมาเนี่ยมันแก้ยากมันเสือกมันตก
แม่นเรื่องของจริงบ่หรือเรื่องของปลอมนี่
ปล่อย ปล่อยงัวใด
เบิ้งนี่โทรศัพท์เฮานี่ นี่ จะเครื่องเลือกเอานี่
ลายเครื่องนี่เนาะโทรศัพท์เจ้าเนาะ
เออ คอมยังมีหมดนี่ เด้อแล้วก็เอาไปแล้วก็ไปยื่นเอาในได้เลยนี่
อืม
ต้องห่วง
เป็นอะไรเทิดบาทนะเจ้าจิเฮ็ดอะไรเมื่ออยู่บาทนะฮะเมื่อแม่บ่ให้อยู่นี่เจ้าสิเฮ็ดอะไรบาทนะ
รับรองบ่ผิดหวัง ของเฮา
เรื่อง
ม่นอยู่บ่หรือว่าจังได
ม่วนอยู่โลด
มันอยู่แล้วแม่
เราบ่บ่ปืนมายิงดอกเนาะ
ยิงไงมันยิงแล้วนะ
กันว่าบ่แพงกันแล้วนะ
เออมันบ่ยิงดอกเว่าซื่อๆพระสิไปยิงลูกผีบ้านมันบ่ได้สิถือคุกก่อนอีก
อ๋อ
คะแนนมาแม่เอาเบิดทางไปให้ยอมสารภาพเลยแล้วอย่าไปขึงจะเขาได้
ให้เว้าค่อยเว้าค่อยจาซะเนาะ
เออ
อย่าไปขึงจะเขาได้เลยไปสีหน้าสีตากูสิอยู่จังสัตว์จังสีเอามาเข่าเอามา
แม่น
เออคำให้ไปชั่นน่ะบ่ได้แล้ว
เงิน บ่ได้ได้เขาขาหัวตายได้อนาน
ไปอ่อนไปยอม
เอาไปบ่รอดเลยแม่เอ้ยพ่อเอ้ยเอาขออยู่เฮือนน้องเขาคืนเด้อ
ต้องอ่อนต้องยอมนะ
ไปหาหน่อไม้ได้หาจักคือกันนะ
หมอก็นอมาอย่างปูว่าโอ้โหจังนั้นคือที่จะเอาง่ายนี่เนาะเธอ
ปลูกปลูกไว้ให้พ่อแห้งเนี่ยเนาะ ผู้ห่วงเลยห่วงอยู่ได้อจังซี่ก็ได้เนาะ
สาธุครับ
อืม
ผู้ว่าซะก่อน
ตายบ่ได้
อยู่รถมีแต่ว่าคันมือเนียนโตข้ายังแน่เฉพาะ
โอ้
หมอหนึ่งหมอแกงไหนพอห่มบ่ทันเว้าถึง
เอาดิ บัดหลายแท้เลย
ของชาวไว้
เออ
แม่นแต่ว่าเฮ้ย
มีทั้งคอมทั้งเข้ม
แม่นนะ
คนขวาทั้งหมอหนึ่งหมอแกงนี่ก็ผ้าห่มบ่ทันได้เว้า
อืม
ให้หมูโตเสาะใส่ก่อนจะเงาผู้นั้นให้ดอกคนนี้ให้ดอกในบ้านก็ดี กูก็สิมาจอบเบิ่งน้ำ
อืม
มีบ่ผ้าตุ่มผ้าตีมบ่มีกูคนคว้าให้
ขอแค่ว่าเรามีจะตอกจุติเนาะอยู่ใจกะ
เอออันนี้เอาเมื่อแล้วเสือมันจีกเด้ให้มันนอนไปซะก่อน
แม่นแม่นแม่น
เอาให้แต่โมหนึ่งโมแกงคราวนี้ว่ามื้อนี้น่ะหวดมวยน่ะคันว่ามีทั้งลานเฮาถือมานำในผู้
ก็บ่ได้
เก้าพันสี่พันพอได้จุบโมหนึ่งกับมวยถ้วยกับท่านวาย
ก็มันเป็นโมหนึ่งโลดน่ะแค่นี้
ได้หมอมวยหั่นเด้ฮะ
เอา นั่นเนาะ
อันหนึ่งก็
บ่ได้
โอ้อยากเอาเมื่อก็เอาเมื่อมาแต่คันนั้นมาอีกตัวมาผู้เดียวตัวลงเถือมาเฮ็ดมันถือเมียตัวอยู่บนโต๊ะจากหนึ่งบ่มีได้
อืม
เอาบ่รับผิดชอบได้เขาก็บ่แพงเราอยู่เทิงก็มีคันเอาเมื่อกะเพิ่นบ่ได้ซื้อให้ตัวก็เอาเงินไปซื้อแนวอื่นเอาเบิ่งโตน่ะคือสิคร้านถือคนมวยเฮาเบิ่งเมียตัวแฮงเต็กเนาะ
มันสิซื้อหยังมัน
เฮ็ดเอาแล้วบ่เฮ็ดได้ซะเนาะครอบครัวมันจังรุ่ง
เว้าตอนนี้นั่นเว้าง่ายๆว่า ถึงจะเอาเงินให้นั่นเฮาว่าย้านบ่ฮอดมวย
บ่ฮอดหมู่หนึ่ง
บ่ฮอดหมู่หนึ่ง
ฮอด
คำบ่ซื้อให้โลดน่ะ
ฮอดตัวเดียวเนาะ
แม่น
นี่เลยว่าเราสิเมื่อบ่หั่นนะความหมายเนาะ
เมื่อดอกหมอหนึ่ง
เมื่อบ่ว่าเถอะ
หมอนี่เมื่อมันเมื่อแล้วดอก
เมื่อเมื่อ
อย่าไปคิดเครียดพอลุงใดอย่าไปเครียดเนาะ
บ่ทางไอ้เราบ่นั่นดอกเราจักอยู่เราจักอยู่
เฮาก็คิดได้
แม่น
ทั้งไอ้เทิดนี่เรานั่นอยู่
แม่น
คิดว่าอ้าสำลานนี่ เขาฆ่ากูก็ตายเท่านั้นแหละบ่สู้เขาดอกเขาคิดเฮาบ่ได้สู้เขาดอก
บ่ดอกเนาะอ้ายเนาะอภัยอันน่ะพึ่งพาอาศัยเรานี่เนาะ
อืม หากจำเป็นก็เลยได้เว้าเถิดโดยหามเลยฮะว่าย่านตายย้อนลูกย้อนหลานนี่อะบ่ได้คิดได้ทำตายซ้ำเสียมันชีวิตคิดไปนั่นแหละพ่ออีได้นี่ก็ดี
อืม
มันเฒ่าเลยเด้ สุกก็สิล่มเลยบ่ว่าตีดอก
มีแต่เบิ่งเอาบัดนี้เนาะมีแต่สิเมื่อมื้อใดก็คันว่าเมื่อน่ะอ้ายมื้อแลงเลยแม่นบ่อันน่ะทางบ่
มื้อแรงเลยตั้งต้นมื้อแรงและมื้ออื่นก็
อืม มื้อแลงเลยเนาะ
มื้อเด้อมื้ออื่นนี่คันว่าบ้านเมืองผู้สำลักสำคัญนั้น ให้เขาโบดตกอาบน้ำสะอาดสะอ้าง เขาไปโหวตน้ำเพิ่น
กดสั่งล่างสวยก่อนติ
บดสร้างร่างสวยลงเถอะมันว่ามันวางยาเฮาก็บ่ได้กินแล้วก็ลางเถื่อมันดีเลยก็มีนะ
แม่น
เจ้าเอาใจใส่น้ำพื้นเด้อ
ย้ำตัวนี้ได้เนาะย้ำบ่ให้ไปซื้อหั้นแหละ
เออตัวนี้เอา ให้หนักแน่โตก็มีสติบ่แม่นได้เงินมาแล้วบ่จักไปซื้อเองให้แต่เมียไปซื้อนี่ก็ปัญหา
อันเดียวกันคือเก่า
เออโตก็ให้อดทน เรื่องตัวนี้ห่างจากมัน ให้กินเหล้าไปเสียจากช่องที
อืม
คันทีถึงอย่าลงแดงเด้อ
อืม
กินก่อน
กินเหล้าแล้วสิลืมเนาะ
กินก็บ่ให้สิเอามือละลิกได้เอาสองมือต่อขวดน้อย เธอเธอเอาหน้าปากกับพ่อพอให้ลง
แม่นอยู่แล้ว
เธอละบวนเธอละบวน
เหล้านี่เราซื้อมากินวันนี้เราบ่ได้ยาได้เนาะ
โอ้ย
นี่เรา
มันคือจากซื้อแล้วมันซื้อไปแล้วนะมัน
วานนี้ชื่อน้ำมันวานนี่
มันบ่กินดอกเขาเบิ่งอันนี้แม่นบ่เธอคือจากซื้อเลยซื้อหั่นน่ะ
คิดเด้คิดไปน้ำนั่นนะแซ่น้ำมันเนี่ยเราสิชื่อคิดไปใช่ยัง
อะ
เนาะ
แม่น
คือจากซื้อเลยซื้อ
วานนี่ซื้อน้ำมันวาน
ทำกินน้ำมันนั้นไปไว้คือรถเรา
เฮาไปใส่รถเฮาก็โอ้ย
แล้ว เอาเราคิดดิ
มันเอาน้ำใส่น้ำบ่ได้ว่ะบ่ได้จูงจบเจือเด้
ไปนะ
ถาม
มีแต่ว่านั่นน่ะแหละเธอเด้อเว้ยเมื่ออยู่เฮือนอยู่ชาติแล้วเว้ยมันจังบ่รำคาญ อยู่ในนี้เป็นห่วงโตเลยแฮง
ให้สงบสติอารมณ์หั้นแหละ
เออโตนั่นส่วนมาก
คือเหตุคือพ่อใหญ่เราบอกนี่แหละคำมันนั่นก็
อ่อนยอมหาเขา
อ่าอ่อนยอมจังสิอยู่ได้คำว่าคึงตลอดนี่อยู่บ่ได้
อืมได้แหละเป็นคนบ่ฟังความบ้านของเมืองก็บ่ได้งามได้
นี่อะไรก็ แม่น
อยู่ใช้ก็บ่ล้ม
ในบ้านเขาบ่ให้อยู่ในบ้าน
ฮะ
ในบ้านเขาก็บ่รับ
อยู่อยู่แล้วเฮือนแม่เขาอยู่ในนี่ก็ว่าอยู่ซี่แหละสิอยากคอยไปไสอันนี้ก็เมียเขานี่ว่าสิมันฆ่าคือกันนั่นแหละ
หาบ่ หาบอลอยู่ให้ข่อยเนาะคำว่าเพิ่นบ่ให้อยู่แท้นะ
เอาบ่ อืม
มีแต่แบบชั้นแหละ
เพราะว่าเฮือนแม่เขาอยู่นี่ เจ้าบ่ให้เขาอยู่บัดว่าก็เลยบ่แพ้หมอนี่ดอกคันสิบ่ฮับหมอเถิดได้
เราไปอุ้มดอกไม้อัน
ลูกก็ได้วะ
ปูเรา
เราได้หน่อไม้มาแล้ว
แต่ว่ามันหาแต่เช้ามันจักแหละ
เราได้หน่อไม้มาหลีเด้อฮะ
อ
หน่อืไม้ความงาม
ม
โยไปหักเอาหักเอารถบ่เนาะของปู่ปลูกไว้แหละ
ของปูเฮาแล้วปลูกไว้
อืมเห็นว่า
แม่นบ่
แม่น
อาหาร <laughs> โอ้หน่อไม้แต่ไม่หน่อไม้ยอดใหญ่
อืม
แกงหน่อไม้บะเลงนี่
ปอกบ่นี่เฮาปอกบ่เป็นนี่เบิ่งเรื่องมือเฮานี่
โอ้โหเพชรพร้อม
เอาเด้อหน้าตาเด้อปู
เออไปเอานั่นนี่แหละหน่อยจำเป็นแหละถ้าบ้านบ่ให้อยู่ก็อยู่แหละของหมอเถิดกับคนตรงพุ่ง
นี่มาเพชรเอา
คะแนน
แม่น
เอามาเพชร
จะไปให้เมียไปด่าเขาได้ขนาดเมียไปด่าเขาหักษาเมียบ่กุมเขาให้ได้
แม่น
เอามาจะใช้คนนี่เขาว่าตัวเสนอเขามือได้มันเขาเอาแม่ความเขาได้มีเท่าดื้อแหละนี่บอกลานไพ่
โดย
อย่าให้ดื้อให้ฟังความกันบ่ให้รอบ้านได้
มีมีแดงมีเขียวได้อบัด
โดย
คันรอบ้านรอเมืองหาเว้าหันเว้านี่แหละบ้านเมืองเขาบ่ฮัก
บ่เม็ดเขียวเม็ดแดง
อ่ามีมีเขียวมีแดงได้มาบัด
เด้อ
โดย
และให้เจ้านั้นพังความ
โดย
คือหมอเถิดนี่แหละมันเว้ายังกายพังความมันแน่อย่าดื้ออย่าเว้าร้ายความเว้าอยู่ในเทือนนั่นแหล้วยามเช้าก็มาเฮ็ดเวียกมาเฮ็ดเวียกมานอนพุ่นนั่นน่ะก็ได้บ่แม่นบ่ให้มาเลยได้
โดย โดย โดย
ทอแต่ว่านอนมานอนพุ่น
โดย
มีเวียกมีงานมื้อนี้มาเฮ็ด
แต่ในนี้มีมีคกอยู่ตำเขาวเบื่ออยู่อะ
เออ เฮ็ดเฮ็ดแล้วบัดนี้มีผู้จ้างไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่คันว่าเราพอไปได้เราสองเราเช้าก็เอาเราไปนำ
ไปได้ไหมลงไปลงไปดังไฟนะหิวเขานี่ก็จะต้มไม้ ดังเป็นบ่ไผนะ
เออใช้ปูบ่ได้ไดเนาะ
โอ้สิใส่ปูใส่เคยใส่ปู
โอ้กันสิเข้าบ้านบ่เจ้ากับบัดนี้
เขาคือกันแล้วมึงโทรมึงเอาก็ไปกันแล้ว
อ๋อ
ไปนับเอาก็แล้วรักเขาก็ขาดเขาก็มาตอบรักงูเห่าอยู่บนเดินก้ากลุ่มมืออื่นพอแล้ว
ย่านแล้วนี่ ปูควบคุมบ่ค่อยไหวอยู่นี่แหละ
น้ำมันก็จุ้งมากินแหละ
ของปูก็คือของเฮาของเฮาก็คือของปูนี่เงินก็คือ
เฮ้ยมีแต่ว่าแบบพ่อปู่ว่าเว้าแล้วบ่ฮับนะได้เฮือนแม่เฮาอยู่นี่ก็อยู่แล้ว
ลุงเงินนี่ซื้อเรานี่ลุงเงินเราไม่เงินหลาย หลายคอยเรามีคำหลาย
พังก่อนพังก่อนปูเอานะ
ทางแน่ปู่สิบอกนะบอกไปเลยเลย
เมื่ออยู่นี่คอยให้หมอเถิดนั่นไปขออยู่น้ำแม่มาอยู่เฮือนน้องมานั้น
โดย
ไกลกันบอกกับเฮือนแม่
ใช่นั่นแหละคนฝากทาง
ผู้ที่ด่ากันดี เออ
เดี๋ยวเอิ้นคอใส่กันนะ
พอดีติดกันเนาะ
แม่
น่ะคอยบ้านแล้วได้ข้างหลัง
เฮือนนั่นเขาเฮ็ดเฮือนเฮือนดินบ่เรือเฮ็ดเฮือนแนวใด
เลือดไป
เฮ็ดใหม่ฉันเลื่อนนี่น้อยหนึงนะ
บาดบ่เฮ้ยข้างล่างตัวนี้
เดินเที่ยงนี่นิดนึง
ใช้ว่าเฮือน
นี่นี่
อีนั่นบ่อนกูขึ้นไปลิ้นน้ำมันที่เฮือนที่แดงเก่านะบ่
อืม
อีตัวนั้นบ่เฮือนหลังนั้นบ่บ่ทันได้วางจักเทื่อบ่เฮือนสูงได้สนะเฮือนอันนั้นบ่แม่นเฮือนแปรดินแน่เนาะ
อืม
เฮือนซ้ำนี่ไปได้เนาะ
แม่นแม่นแม่นทำนี่แหละเพื่อน
เออมีเกยน้อย
ไม่ใช่พาได้เถิด
ไปอยู่นะหันบัดนี้ห้องน้ำห้องในอีกนี่หมู่ตูตัวนั้นก็ลำบาก
พาได้เถิด
เขามีบ่แม่มึงห้องน้ำ
มี
อืมขวมอยู่หันแหละ
คันอยู่กับคันรักษาได้บ่ให้คนขายให้ในบ้านนี่ก็บ่เป็นได้
เออเขาบอกขายแล้ว
ทางสบายเนาะ
เออคันบ่มีผู้หลักเอามาให้
สติเรากลับมานี่เราก็ไปทำการทำงาน
เออ มีแต่คนคว้าบอกว่าสิบอกเอออีนี่นี่คือว่าเขาไปถ่ายไปยังอยู่ห้องน้ำห้องในคนหลายคนทำความสะอาด
ปกติ
มีเวลาบ่แม่นเขาไปตั้งแต่เช้าจนประเภทจังออกกับหมู่สิขี่ใส่เขาไปขี่เป็นเอาไว้แล้วก็ออกมาหลายคนในเฮือนนี่เห็นแต่ว่าปู่เว้านะเอาใจใส่หลายคนหมู่โตเกตหมอแรงหมอง่าอยู่เฮือนเขาพี่เฮือนครัวเขาก็มีที่เออมันเพียงพอบ่นะแต่เก่าอยู่ในหันน่ะเครื่องเฮือนเขา
เออเด้อ
พอลุงเรากำลังอบรมอีกเทื่อนึง
เป็น
อืม
หาทางออก
อบรมหา
บ่แล้วเนี่ยเขาก็เมื่อเลยได้บาทนี่
โดยเฮาก็สิเมื่อ
ไปไป สิได้เมื่อ
เพราะ
คือกัน
คือกันเราก็ได้
ว่าทาง
แล้วบ่มีติ๊บให้บ่มือนี่
พอลุงแล้วก็
ฮะ
มีติ๊บให้บ่
เทปให้นะได้คู่มือ
มาดูบ่วงนะมามาบ่วงนะเฮาสิเออ
นั่นนั่นแหละยังคาแต่โมหนึ่ง
เฮาเอาบ่วงนี่เฮาพาหน่อไม้ก็ยังได้เลยนี่
คันมวยให้เขามวยอันนี้เมื่อ
ได้ละ
อืม
ได้
พอได้หนึ่งมือแรง
ให้มันอยู่อ่าเป็นรักเป็นแดงแท้ก่อนพ่อใหญ่ไอ้เรื่อง เรื่องชื่ออ่าหมอหนึ่งหมอแกงเป็นถั่วเป็นบ่วงนั้นมันบ่ยากดอก
เออเออ
ถ้าว่านั่นพอ
ขอแค่เราเมื่อเนาะ
แม่ เพราะว่า
ว่าเราสิเมื่อบ่นะถ้าเมื่ออยู่หั้นแล้วไปเบิ่งมันบ่มีหยังเออ
เท่าที่ แม่
แต่จั่งอันนั้นหาทางออก
เพราะว่าทาง
ทีมงานเฮาก็ระดมกันเนาะ
เกลือแป้งนัวมีครบเถิดเลยเนี่ย
แม่น
บ่บักเทิด
แน่นั่นก็ได้
หูนวก
แต่เขาก็เป็นห่วงเขาแน่สิเบิ่งสิคนสิคว้าอยู่
หูบักเทิดนะมันนวกได้หูบักเทิดได้เห็นบ่เห็นหูนี่เจาะไว้นี่
ให้เขาให้เขาอยู่จักสองสามมื้อแล้วเขาสิร้อนไปไปเบิ่งบ่เขาอยู่เขาเศร้า
แม่นแม่นแม่น
หูหนวกกับตาบอดอยู่นำกันเคยได้ยินบ่เขาว่าพื้น
ในเฮือนเขาน่ะมันเด็ดแนวใดอยู่แนวใดหั่นนะ
โดย
อืมสิไปเบิ่งร้อนไปเบิ่งอยู่
พี่น้อง
บ่แม่นวันนี้แต่เฮาแหละสิยาดอกกังเว้นก็เขาจะมาก็มามาคำๆแหละเมื่อ
นี่แหละ
เนาะ
ข้อยเคยแกงหน่อไม้จะว่าแซ่บที่สุดเลย
ดีกว่า
แม่น
อันมีบ่อนอยู่บ่อนนอนนะแม่
ฮะ
หาทางออก
เอ้ยอยู่ป่าอยู่ดง
แนวนั้นล่ะปู่เอ้ยข้อยก็สิกลับแล้ว
พี่น้องเนาะ
มีแต่สิกลับแล้วบัดนี้เด้อ
เอออะ
สิได้กลับแล้วพี่น้องเนาะ
เอออะสวัสดีสวัสดี
ไปหาเป็นที่เป็นทางก่อนเรื่องหมู่หนึ่ง
อา ทางเจ้าของที่เพิ่นก็สิอยู่เถียงไร่เถียงนาก็บ่ได้อยู่ว่าซั่นเนาะพี่น้องหาอยู่ซ่อนอยู่ตามป่าตาม
ทั้งหมหนึ่งทั้งเข้าและคำว่าอยู่
ห่มไม้ห่มตอกมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ก็ได้
เป็นรักเป็นแรงนะเพราะว่า อ่าเคยเคยเอาหยังเอาหยังให้แต่บ่แล้วมันบ่เห็นสักอย่างอะนะ
พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่า อันนี้พี่น้องเอ้ย
นอกนอกจาก
เราก็สิขายแล้ว
ฮะ
ชั่วโมงหนึ่งหม้อแกงเราก็สิขายแล้ว พอขายได้ก็ได้
นั่นแหละจังหวะนะเพราะว่าเราเคยเอาให้เอาเงิน
เอาเงินให้นี่บ่เห็นหม้อหนึ่ง
บ่บ่เห็นเนาะ
อ้าวต่อ
ว่าต้อง นอกแค่จากแบบ เออเราอยู่เราหยังแล้ว
จังเอาไปให้เนาะ
แม่น
เอ้าพี่น้องเอ้ยจะได้ขอตัวกลับแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพูดทางทีมงานก็ได้
เป็นไงใจเดือด
เห็นไหม?